สวัสดีครับ ขอต้อนรับกับรายการธรรมชาติไม่ธรรมดานะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปอุทยานแห่งชาติปางสีดา เพื่อไปดูนกเงือกกันครับ
ไม่ชอบเลยอะ
ตอนนี้นะผมก็เบื่อกับการนั่งรถมานานผมก็เลยกินขนมหน่อย
กุ้งเบื้องหลัง
หลังจากการที่เราได้นั่งรถมา เราก็ได้มาถึงอุทยานแห่งชาติปางสีดาครับ ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นที่ที่เราจะมาหานกเงือกกันครับ แต่ตั้งแต่ก่อนที่ผมบอกเราจะมาหานกเงือกกันที่ข้างบนนู้น แต่ตอนนี้เรามาตรงนี้ ที่นี่เพื่อมาดูกันก่อนครับว่ามันเราจะหานกได้ที่ไหนและเราจะสามารถพักผ่อนได้ที่ไหนครับ นี่นะครับเราก็อยู่ในป่าอุทยานแห่งชาติปางสีดาครับ
เอออากาศเย็นๆอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนี้เรากำลังวิ่งอยู่บนถนนลูกรัง ซึ่งจะพาเราไปที่ ข้างบน ไปที่จุดชมวิวแล้ว ระหว่างทางเราก็อาจจะพบสัตว์ได้หรือเราก็จะเจอ โพรงนกเงือก ซึ่งเราก็จะไปซุ่มดูกันครับ
ต้นไม้เริ่ม เข้ามาในถนนเยอะแล้ว แป๊บเดียวเองนะ
นี่นะครับนี่คือตัวตะกรวดเรียกง่ายๆ ซึ่งเป็นสัตว์ที่จะเดินข้ามถนนในอุทยานแห่งชาตินี้ ตอนนี้นะครับเราอยู่ข้างทางแล้วเราก็ได้พบกับอุจจาระกระทิง ซึ่งเป็นร่องรอยที่กระทิงเหลืออยู่ อุจจาระนี้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้มาแล้ว หนึ่งถึงสอง วันครับ จะดูได้ว่ามันยังนิ่มอยู่และสดอยู่นะครับ นี่นะครับเราก็มาถึงรังนกเงือกแล้วครับ แต่รู้สึกว่ารังนกเงือกนี้นะครับ มันจะไม่มีนกเงือกอยู่นะครับ ที่ผมบอกว่ามันน่าจะออกไปแล้ว เพราะว่าปากโพรงเนี่ยจะสังเกตดูว่ามันจะไม่มีดินเกาะอยู่ แสดงว่าแม่นกได้เจาะ ดินออกไปหมดแล้ว แล้วจะไม่เห็นคราบขี้นกหรือว่าคราบอาหารอะไรเพราะว่าคราบอาหารก็จะแห้งหายไปหมดแล้ว ผมก็เลยสันนิษฐานว่านกมันไม่อยู่แล้วครับ เรามาดูใต้ต้นแล้วนี่คือต้นที่มันอยู่ ซึ่งจะสังเกตได้ว่ามันจะไม่มีอึหรือมูลนก มันจะมีแต่ซากอาหารซึ่งเป็นร่องรอยการอยู่ของมันและเมล็ด ซึ่งจะเห็นได้ว่าข้างบนนู้นก็จะเป็นรังนกเงือก ซึ่งนกเงือกไม่อยู่แล้ว แต่ถ้าผมมองลงดูที่พื้นนะครับ ก็จะเห็นเมล็ดแบบนี้นะครับ ซึ่งมันหมายความว่านกเนี่ยมาอยู่จริงๆ ซึ่งมันก็จะมีร่องรอยเมล็ดอยู่ แล้วผมก็สังเกตได้ว่านกเนี่ยมันมาอยู่นานแล้ว เพื่อจะเห็นว่าต้นกล้าของเมล็ดมางอกแล้ว เพราะฉะนั้นนกเงือกก็เลยเป็นนกปลูกป่า เพราะมันเอาเม็ดจากที่อื่นมาปลูกงอกตรงนี้และที่อื่น แล้วนี่คือ ร่องรอยของนกเงือกนะครับ จะเห็นได้ว่าเมล็ดพวกนี้นกมันอาจจะถ่ายมูลออกมาหรือไม่มันก็อาจจะขย้อนออกมา แล้วอันนี้คือขนนกเงือกครับ ซึ่งพบได้ข้างใต้นี้ ซึ่งแปลว่านกมาอยู่ครับ
ธามเห็นไหม
แล้วนี่นะครับเราก็ได้เจอขนนกอีกอันนึงครับ อันนี้ก็เป็นขนส่วนหางนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะใหญ่มากนะครับ ตอนนี้นกเงือกมันก็ออกจากรังแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะไปดูสัตว์อย่างอื่น แล้วเราก็จะไปพักที่หน่วยปดห้ากันครับ เฮ้ยเออใช่ ยื่นไปหน่อย
ต้นไม้เริ่ม เข้ามาในถนนเยอะแล้ว
ตอนนี้นะครับ เราก็ได้นั่งรถขึ้นมาถึงจุด ลานกลางเต็นท์เราแล้วครับ แล้วที่นี่นะครับ ก็คือจุดปดห้าซึ่งเราใช้เวลาเดินทางมามากกว่าหนึ่งชั่วโมงด้วยระยะทางแค่สิบเก้ากิโลเมตร ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เราจะมาพักอยู่นะครับ จะสังเกตได้ว่าผีเสื้อเต็มเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นข้างหลังที่เราจะมาพักอยู่นะครับ ก็จะเป็นจะเห็นนะครับว่ามีลำธารเล็กๆไหลอยู่ แล้วก็จะมีเถาวัลย์ซึ่งเด็กๆสามารถปีนไต่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็จัดแจงของเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะเดินลงไปสำรวจ สัตว์น้ำที่ห้วยน้ำเย็น ไปกันเลยครับ
มันเป็นปัญหาสำหรับพ่อ
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงห้วยน้ำเย็นแล้วนะครับ อู้น้ำเย็นอย่างที่เขาว่าจริงๆด้วย แล้วคราวนี้เราก็จะมาสำรวจ สัตว์น้ำกันนะครับ นี่ผมกำลังพยายามจับปลาอยู่นะครับ ปลามันว่ายเร็วมากเลย นี่นะครับ ในนี้เราก็จะเจอปลาหลายชนิดมากมายนะครับ ในนี้ก็จะมีปลาซิวใบไผ่นะครับ ซึ่งที่นี่ตัวมันก็จะใส ด้านล่าง ส่วนด้านบนมันก็จะมีสีเข้ม และตรงท้องมันก็จะออกสะท้อนสีเป็นสีฟ้านะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นลูกปลาพลวงนะครับ ดูตัวมันจะสีแตกต่างกับ ปลาซิวใบไผ่นะครับ นี่นะครับ ผมก็เจอปลาก้างตระกูลเดียวกับปลาช่อนนะครับ จะเห็นได้ว่ารูปลักษณ์มันเหมือนปลาช่อน แล้วผมก็จะปล่อยมันไประหว่างจับเสร็จนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้คือปลาซิวใบไผ่นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันเป็นตัวใหญ่กว่าตัวที่จับได้ครั้งที่แล้ว ส่วนอันนี้เป็นปลาซิวอีกชนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะตัวใหญ่กว่าปลาซิวใบไผ่นะครับ แล้วอันนี้นะครับ ก็จะเป็น ปลาค้อนะครับ เนี่ยครับ ตัว
ไหนครับ
ยาวๆอะครับ ตัวนี้จับยากเพราะมันลื่น สังเกตได้ว่ามันจะมีลายนะครับ ส่วนตัวเล็กนี่นะครับ ก็เป็นปลาจิ้งจก
ไหนครับขอดู ให้ดูกลาง อ๋อโอเค
แล้ววันนี้ก็จบวันแล้วนะครับ เราก็จะปล่อยมันไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็เย็นแล้วนะครับ แต่น่าเสียดายที่เราไม่พบแมลงน้ำ เพราะว่าแมลงน้ำเนี่ย มันถูกน้ำหลากซัดไปเมื่อคืนนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีฝนตกมากขึ้นแล้วครับ แมลงตัวอ่อนแมลงน้ำที่อาศัยอยู่ในน้ำมันก็เลยถูกซัดไปหมดครับ ส่วนตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ เราก็กลับแคมป์กันได้แล้วนะครับ นี่ก็เริ่มที่จะมืดแล้วนะครับ เราก็ต้องกางเต็นท์เตรียมตัวที่จะกินอาหารเลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังทำอาหารอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มันก็ดึกแล้ว แล้วเราก็กำลังจะเข้านอนแล้วนะครับ นี่นะครับเต็นท์เราที่เรากางไว้เมื่อเย็นวันนี้นะครับ
ธามจะนอนยังอืม
โอ้ย
ธามนอนยัง
ฮะ
เหรอ
โน ตอนนี้ผมก็นอนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเต็นท์แล้วนะครับ แล้วผมก็กำลังนอนแล้วครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ เราก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ลานกลางเต็นท์ ซึ่งวันนี้ผมก็จะต้องเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับ ขอลาทุกท่านก่อนนะครับ สวัสดีครับ